อีกดอกเดียวด้านล่าง
สวัสดีครับ
ปลาเพิ่มได้นะอีกดอกเดียว อีกดอกเดียวด้านล่างนะตอนนี้ได้สองได้หมอนสะสมเพิ่มได้
ฤดูหนาวนะครับ
อีกดอกเดียวจะได้ข้างล่างนะลูกดอกเข้ามาเลือกกันได้นะครับ มากันได้เล่นกันได้เลยจ้า ครับผม เอาสามดอก ครับผม
หมายเลขตัวไปครับหลักเดียวตัวเดียวหมายเลข2ครับ
โอ้
13
อยู่นี่หุ่นเนี่ยเดี๋ยว
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sopon Channel นะครับวันนี้หลังจากที่หายไปนานนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปแล้วนะครับวันนี้เป็นคลิปที่ไป งานฤดูหนาวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ คืนนี้ก็เป็นคืนที่3ที่4แล้วนะครับ ที่มีงานในคืนนี้นะครับเพราะว่าที่ผมพากนี่ก็คือ มันมีเสียง อาจจะมี พูดคุยกันบ้างนะครับผมก็เลยใช้เสียงพากย์แทนนะครับ ก็ หน้าปกคลิปก็ รู้อยู่นะครับว่าผมอาจจะใช้เสียงตัวเองเยอะเป็นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเสียง ติดลิขสิทธิ์บ้าง เสียงเพลงบ้างก็เลยวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ โอ้โหอันนี้ก็ คนก็เยอะนะครับ วันนี้ผมก็ลืมเอาขาตั้งกล้องไปนะครับก็เลยใช้มือถือถ่าย แล้วก็อาจจะถือกล้องไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะครับก็ตามนี้นะครับผม ลืมเอาอุปกรณ์ไปนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะเข้างานแล้วนะครับก็ ดูจาก ภาพนี้ก็แสงสีแสงไฟการขายของมากมายครับวันนี้นะครับ งานฤดูหนาวประจำปี 2566 นี้นะครับก็ จัดก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับก็ วันนี้เป็นวันที่ 3-4 ของงานนะครับ งานก็จะมีถึงวันที่ 23 นี้ก็คือวันเสาร์นี้นะครับ ก็อาจจะมีการขายของ และก็มีการแสดงบนเวทีอย่างที่เห็นต้นคลิปมานะครับ ก็มีของเล่นเด็กแล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับอันนี้ก็ถือกล้องต่ำไปนิดนึงนะครับก็เห็นแต่ข้างล่างนะฮะ ก็ ลืมเอา ขาตั้งกล้องไปแล้วก็ไม้กันสั่นนะครับ ปกติแล้วผมหายไปประมาณ จะ 8-9 เดือนของปีนี้แล้วนะครับเพราะว่าไป เตรียมอะไรต่างๆในการถ่ายคลิปในปีหน้านะครับปีหน้านี้ก็น่าจะมีคลิปมาฝากทุกท่านแน่นอนนะครับ ใน ปีหน้านี้อาจจะมาทำเต็มตัวนะครับปีนี้ก็ไปเตรียมประมาณ 11-12 เดือนนะครับ ที่หายไปตั้งแต่เดือนเมษา พฤษภามิถุนากรกฎานะครับ ก็ ถือโอกาสมาคุยกันเลยในคลิปนี้แทนนะครับ อันนี้ก็เดินเข้าไปก็มี การขาย อาหาร ของใช้แล้วก็ของเล่นมากมายนะครับอันนี้ก็ พาเดินชมงาน พาเดินชมผู้คนแล้วกันฮะโอ้อันนี้ก็ คนหนาแน่นติดขัดกันนะฮะก็อาจจะ ตามอย่างที่ผมบอกนะครับ มีแต่คนเดินไปเที่ยวซื้อของมากมายนะครับ แต่วันนั้นที่ผมไปวันแรกนะครับตอนกลางวันผมไม่ได้เอารูปเข้าใส่นะครับ อาจจะมีรูปเพิ่มนะครับเดี๋ยวลองดูตอนกลางวันตอนที่เขา เตรียมของ ก่อนที่จะถึงช่วงตอนกลางคืนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม กับช่อง Sopon Channel หายไปประมาณ 8-9 เดือนนะครับ จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับ ก็มาทำคลิปนี้ของปี 2566 ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายปีนะครับ ในปีนี้ไม่มีคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของปี 2566 นะครับปี 66 เนาะ พาเที่ยวงานฤดูหนาวอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่อันนี้ก็ ขายหมี่ผัดนะครับ มากมาย มีเหลืองมีเขียว ใช่ป่ะเนี่ย สีเขียวนี่ใช่ป่ะ นี่1 กล่อง 2 กล่อง โอ้โห คนติดขัดฮะ ผมก็ถือกล้องต่ำซะเลยเกินนะครับไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ข้างล่างดู ไปถ่ายเท้าเห็นปะ <laughs> ขาทั้งกล้องอยู่มาไปอันนี้ก็ขายหอยครับผมหอย นะฮะ หอยนะครับผม คนมากมายนะครับอันนี้ก็ยังไม่ เป็นร้านขายอาหารกล่องนะครับ ดูฮะ คนเยอะเลย ร้านนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านอะไรที่ผ้าคลุมนั่นแหละ อันนี้เป็นมะพร้าวนะครับผม ไอ้พวกน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำเป็นอาหารทอดนะครับ ที่ถ่ายติดไปเมื่อกี้นะ อันนี้ก็ถ่าย ให้ดูนะครับ ในปีนี้เลยแล้วกัน นี่ตัดมาที่ อันนี้เป็น ร้านยิงปืนแล้วก็เป็นปลาลูกบอลนะครับที่เห็นอยู่นะครับ นี่ครับ ก็มี เด็กผู้ใหญ่นะครับนักเรียนนะครับมาเที่ยวกันนะฮะ นี่ อาจจะมีสาวๆ ครับ นี่เป็นร้านของเล่นต่างๆนะครับ ปลาลูกโป่งนะครับก็มี เดี๋ยวผมจะให้ดู ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะบรรยายตามภาพตุ๊กตาที่ ปลาลูกโป่งได้นะครับก็จะได้ ตุ๊กตาไปนะครับ นี่คือตักปลานะครับใครตักได้ก็เอาไปเลยนะครับ นี่เป็นเกมตักปลานะครับ ใช้กระชอนเล็กๆตักปลาแล้วก็ ข้างในก็มีชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็มีบ้านผีสิงมีรถไฟเด็กนะครับ ก็ผมไม่ได้ไปถ่ายข้างใน ผมซูมกล้องเข้าไปนะครับ อันนี้ดูกันผ่านนะครับ คนเยอะนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าไปเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หายไปประมาณ หลายเดือนเหมือนกันนะครับ ก็มาทำคลิปนี้ คลิปปิดท้ายปี 66 แล้วกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ปี 67 นะครับ คลิปใหม่ก็น่าจะมาปี 67 นี่ก็ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ใครที่ ยุค 80 90 ก็คงจะจำกันได้นะครับผม ซูมให้ดูเลยนะครับ นี่ ซูมให้ดูเลยนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ โชคดี สวัสดีครับผม เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม
กันได้นะครับ ปากันได้เล่นกันได้เลยจ้า ครับผม เอาสามดอก ครับผม